ไป เดี๋ยวจะมีพี่น้องมาสะท้อนให้พี่น้องที่สัญจรไปมาคนกรุงเทพมหานครได้รับทราบรับรู้รายละเอียดต่างๆเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เราต้องการขณะนี้คือเราต้องการเดินไปที่ศูนย์ประชุม สิริกิติ์ เพื่อยื่นข้อเรียกร้องอย่างน้อย3ข้อเรียกร้อง ให้กับพี่น้อง ชาวโลกตัวแทนชาวโลกไปรับรู้ นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องมาเล่าว่าแกนนำแต่ละคนเนี่ยเขาได้รับผลกระทบยังไงในพื้นที่ทำไมต้องออกมาร่วมกันที่นี่นะครับ สำหรับแฟนพี่น้องนะครับที่ทำร่วมนะครับ ให้มารับได้ที่รถเครื่องเสียงนะครับมี2 คัน
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นเผด็จการรัฐบาลเผด็จการจะมานั่งหัวโต๊ะเพื่อประชุมนานาชาติ ได้ไหมไม่ได้ แล้วนะครับ สิ่งที่ประยุทธ์นี้ไปแล้วก็คือว่า เขาต้องการเพียงหน้าตา เขาไม่สนใจนะครับ ประยุทธ์ได้จับมือกับกลุ่มทุนซึ่งเป็นกลุ่มทุนผูกขาด เป็นกลุ่มประยุทธ์พยายามอย่างยิ่งที่จะชุบตัวแล้วบอกกับสาธารณะแล้วบอกกับประชาคมโลกว่าตัวเองเนี่ยมีศักยภาพ แต่สุดท้ายประเทศ ที่มาร่วมประชุมกับประยุทธ์เราลองย้อนกลับไปดูว่า มีแต่ประเทศอำนาจนิยมทั้งนั้น นะครับ